สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ในวันที่ 20 ตุลาคม 2567 นะคะ นายพิพัฒน์ รัชกิจประการค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะคะ ได้ออกมาแถลงข่าวว่า แต่แรงงานต่างด้าวคุณไม่มีสิทธิ์ในการเคลื่อนไหวทางการเมือง เพราะสิทธิทางการเมืองของเราสงวนไว้เฉพาะคนไทยเท่านั้น แต่คุณจะใช้สิทธิ์ของคุณ และเอาเรื่องของประเทศของคุณมารณรงค์ หรือมาทำการปลุกปั่นในประเทศไทย ผมมีความจำเป็นต้องแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อไปดำเนินการตามกฎหมาย เพราะเวทีของคุณสามารถทำงานในประเทศไทยได้เท่านั้น ส่วนเวทีทางการเมืองของคุณไม่สามารถจะใช้ประเทศไทยเป็นเวทีทางการเมืองได้ เพราะประเทศไทยเราไม่ให้สิทธิตรงนั้นสำหรับคุณเด็ดขาด แหม คุณขา นายพิพัฒน์ รัชกิจประการขา ตั้งแต่คุณเป็นรัฐมนตรีว่ากระทรวงแรงงานเนี่ย เขาเดินไปกี่รอบแล้วคะ เขาออกมาประท้วงกันเนี่ยแทบทุกวัน ทุกวันเสาร์เนี่ยเขาเดินตามสวนสาธารณะ ไม่ว่าจะเป็นเบญจกิติหรือสวนหลวง ร.9 คุณจะเห็นพวกกะเหรี่ยงเนี่ยเดินออกมาชุมนุมกัน มาถือธงชาติกะเหรี่ยง ป่านนี้เพิ่งตื่นค่ะ เพื่อนๆ เขาแย่งอาชีพคนไทย เขาออกลูกออกหลานเต็มบ้านเต็มเมือง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเพิ่งตื่นจากฝาโลงค่ะ เพิ่งแง้มนะคะ แง้มฝาโลงออกมา แล้วก็มาเห่า ว้าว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  แต่จะทำจริงไม่จริงน่ะ เราพูดตรงๆนะ ไม่เชื่อค่ะ ไม่เชื่อลมปากของพวกนักการเมืองชั่วพวกนี้ เอาพูดตรงๆ ไม่ว่าจะเป็นยุคไหน มันก็ไม่มีหรอกค่ะที่ทำแบบจริงจัง นอกจากขนาดประชาชนเนี่ยออกมาด่า มาทวงสิทธิ์ ออกมาเรียกร้องนะคะ ให้ลงไปตรวจดูบ้าง คุณเห็นไหม กรมแรงงาน กระทรวงแรงงานนี่กระเตื้องไหมคะ ไม่กระเตื้องค่ะ นี่เพิ่งโผล่หัวแก่ๆออกมาค่ะ ไม่รู้เอาหัวตอนนี้ไปสุบอยู่หว่างขาตรงไหนนะคะ นี่ความคิดเห็นของดิฉันค่ะ บอกตรงๆว่าคุณเนี่ยทำงานได้ห่วยมาก นายพิพัฒน์ รัชกิจประการ คุณเป็นรัฐมนตรีที่ห่วย หนึ่งในรัฐมนตรีที่ห่วยที่สุดในการทำหน้าที่ของคุณ ไม่ว่าคุณจะออกมาแหกปาก ออกมาขู่ยังไงยังไงก็ไม่เชื่อ เชื่อเถอะถ้าคนมันจะทำจริงๆน่ะ มันทำไปตั้งนานแล้ว มันไม่ปล่อยให้ประชาชนเนี่ยออกมาเรียกร้อง ออกมาด่า ออกมาแช่งโคตรเหง้าพวกมันหรอก ใช่ไหมคะ
กระทรวงแรงงานนะคะก็จะมีการประชุมกรรมการบริหารจัดการการทำงานคนต่างด้าวค่ะ ก็มีตั้งแต่ยืนยันนโยบายให้สิทธิ์ของแรงงานต่างด้าวตาม ILO กำหนดย้ำนะคะว่าแรงงานต่างด้าวเนี่ยห้ามรุกล้ำอาชีพสงวนของคนไทย แล้วก็นอกจากนี้เตรียม 2 มาตรการป้องปรามและปราบปรามอย่างเด็ดขาด รวมไปถึงห้ามแรงงานต่างด้าวใช้ประเทศไทย เป็นเวทีเคลื่อนไหวปลุกปั่นทางการเมืองค่ะ วันนี้ก็จะมีการประชุมกันนะคะช่วงเวลาบ่ายโมงค่ะ